สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พามาดูน้องปลากัดนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูลูกปลากัดนะครับ ตัวเล็กๆนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน ตัวเล็กๆนะครับ สังเกตนะครับ จะมีหลายตัวนะครับผมลูกปลากัด ลูกปลากัดควรให้อาหารอะไรครับทุกคน ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปปลากัดชัดๆนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เห็นไหมครับทุกคน หลายตัวมากครับทุกคน ลูกปลากัด เราก็จะให้ตัวนี้นะครับ เฝ้าลูกปลากัดดูแลลูกปลากัดเลยนะครับ ให้มันโตขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ